จากความสำเร็จของรายการที่ต้องปิดบังตัวตน ภายใต้หน้ากากทั้ง 12 ซีซั่นเพื่อไม่ให้คนจับได้ สู่ยุคที่หน้ากากทุกหน้ากากจะมาเป็นคู่กันทั้งหมด นี่คือ The Mask Soulmate หน้ากากคู่แท้ จริงๆนะครับการทายหน้ากากคู่เนี่ยมีมานานแล้วนะสำหรับในไทยเนี่ย ตั้งแต่สมัย The Mask Project A นะครับผมก็คือหน้ากากหอยเม่นนะฮะ ที่ภายใต้หน้ากากก็คือ คุณบอยพิษณุแล้วก็ดีเจต้นหอมนะฮะ ซึ่งทั้งสอง คนนี้ก็เป็นเพื่อนซีกันอยู่แล้วนะครับผมนะ จนซีซั่นหลังๆเนี่ยก็ในช่วงนั้นก็เริ่มมีหน้ากาก คู่อย่างหนึ่งหน้ากากแล้วล่ะ นะต่อซีซั่น นะฮะอย่างลายไทยเนี่ยก็เป็นยักษ์เขียวยักษ์แดง คนที่อยู่ภายใต้หน้ากากก็จะเป็นคุณจักรชวินกับปิงปองศิรศักดิ์ก็เป็นคู่เพื่อน นะครับผม The Mask วรรณคดีไทยก็เป็นหน้ากากคนวิชัยคาวี ก็เป็นแจ็คกี้ปอเช่นายบายดาย ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับผม The Mask จากราศี ก็คือหน้ากากราศีเมถุน นะก็เป็นคู่ตลก นะจากบริษัทฮา พี่บอลเชิญยิ้มกับโรเบิร์ตสายควันนะครับ และ The Mask ลูกไทยนะก็คือหน้ากากโนรา ภายใต้หน้ากากก็เป็นสองพี่น้องเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็คอนเซ็ปต์ง่ายๆประมาณนี้นะครับผม พอมาเป็น The Mask Soulmate ก็คือทายคู่เลย ว่าหน้ากากนี้เป็นใคร ก็คือทายสองคน The Mask Soulmate นี่คือ สามารถ มาเป็นคู่จะเป็นคู่อะไรก็ได้ คู่เพื่อนคู่จิ้นคู่แฟน คู่สามีภรรยา ที่มีชื่อเสียงนะฮะ หรือใครหลายๆคนมาได้เพื่อนร่วมงานก็มาได้ คอนเซปต์ง่ายๆประมาณนี้ รีวิวรายการนี้หน่อยนะครับผม ขอระยะ คือรายการนี้จริงๆอ่ะพิธีกรก็คือคุณกันกถาวร ช่วงที่ถ่ายทำนะ แต่ว่า ด้วย ปัญหาจากเรื่องของ คดีความเนาะก็เลย อาจจะต้องเลื่อนออกอากาศไปก่อนนะฮะจนมาได้พิธีกรใหม่อย่างคุณซีศิวัฒน์นี่เองนะครับผม ซึ่งการทำรายการของซีศิวัฒน์นี่คือ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือการ ทำพิธีกรของพี่ซีนี่ผมไว้วางใจอยู่ละการทำรายการเนี่ย คือดีมาก คงเส้นคงวา ดีมาตลอดเลย นะครับผม นะแล้วก็ ก็ได้ feel บรรยากาศเดิมๆอ่ะของ The Mask ยุคเก่าๆอ่ะ เพราะว่า The Mask 12 อ่ะ มันเป็นยุคที่ ถ้ากรรมการทายหน้ากากถูกก็คือเปิดหน้ากากเลย แต่นี่กลับมาใช้ระบบให้คะแนนอีกครั้งหนึ่ง เพียงแค่ ซีซั่นก่อนๆจะเป็นให้คะแนนจากคน ดูในสตูเนาะ แต่ด้วยความที่ มันไม่มีโทรศัพท์มือถือเป็นสปอนนะฮะ การให้คะแนนก็เลยเป็นกรรมการให้คะแนนแทนนะครับผม ก็โดยรวมดี ให้ฟีลบรรยากาศแบบเดิมๆแบบที่เราคิดถึงอ่ะ เพียงแค่ ผมดู จากตอนหนึ่งละก็เข้าใจได้ว่า มันก็มีฟุตเก่าจริงๆอ่ะ เพราะว่าการใช้ transition ที่ รู้สึกได้ถึงความเปลือง <laughs> รู้สึกได้ถึงความเปลืองในระดับหนึ่ง กราฟิกอะไรต่างๆนี่คือ ยิ่งใหญ่ <laughs> นะฮะ และเปลือง <laughs> นะฮะ แต่ว่าก็โอเคเข้าใจเพราะว่าอย่างที่บอกมันใช้ฟุตเก่าบ้างแหละ นะ ฟุตที่ตอนนั้นยังมีพี่กันอยู่อ่ะ ก็เลยอาจจะต้องตัดตรงที่มีพี่กันกันถาวรออกอ่ะ ก็เป็นงานยากอย่างหนึ่งนะแต่ว่า โดยรวมนี่คือ smooth ที่อาจจะมีขัดบ้างแต่ว่า smooth โดยรวมนี่คือกำลังดี smooth มาก ชอบ แล้วก็ซีซั่นนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่ ไม่ได้ลงย้อนหลังใน YouTube ใช่ไม่ได้ลงย้อนหลังใน YouTube ไปลงย้อนหลังที่ Netflix แทน ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาส จากคนต่างประเทศเข้ามาดูแล้วก็เหมือนเป็น ช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง ให้แบบคนมาดู Netflix มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็การเผยแพร่ที่ดีขึ้นที่ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยข้อจำกัดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ ก็เลย อาจจะยากนิดนึงแต่ว่า Netflix นี่ก็เปิดในระดับหนึ่งนะ ตั้งจริงๆ Workpoint ลง Netflix ส่วนใหญ่จะเป็นละครเนาะแต่ถ้าเป็นรายการอ่ะนี่คือรายการที่2ที่ลง Netflix รายการแรกคือโอลนอไอเลิฟเมืองไทย รายการ2ก็นี่แหละ The Mask Soulmate ก็ถือว่า ครอบคลุมดีนะครอบคลุม แต่ว่าอยากให้ทาง Netflix นะฮะ เพิ่ม ซับไตเติลญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆด้วยเนาะ จะได้แบบ worldwide มากกว่านี้นะครับการดำเนินรายการก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรเป็นห่วง เพลงประกอบรายการนี่คือติดหูมาก แม่ ผมนี่หลอนหูมากกับเพลง The Mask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  โซเมตือดือดือดึน หลอน ติดหูมาก ก็ Workpoint ก็ยังทำเพลงประกอบรายการได้ดี นะครับผม โดยรวมก็ดีครับชอบ อย่างที่บอกมีขัดขัดบ้างกับ เขาเรียกว่า transition อะไรพวกเนี้ยที่มันเยอะจนเกินไป เนาะแต่ว่าโดยรวมดีครับก็ให้ 9 คะแนนครับก็หัก ตัว transition นี่แหละ แค่นั้น นะแต่ก็ยังลุ้นยังสนุกเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ The Mask Soulmate เนาะหน้ากากคู่แท้ได้ ทุกวันพุธเวลาดี 20:05 น.นะฮะ ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข23สดที่ช่อง Workpoint 23 และแอป Zoop เท่านั้นนะ แล้วก็แอปดูทีวีต่างๆนะฮะแต่ว่าไม่มีสดทาง YouTube กับ Facebook นะ ถ้าอยากดูเปิดช่อง Workpoint 23 เอานะฮะ แล้วก็ย้อนหลังเวลา 4 ทุ่มตรง ทาง Netflix นี่ที่นี่ที่เดียวนะฮะ หมดสัญญาก็ค่อยลง YouTube Workpoint Official นี่แหละนะครับผม อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว The Mask Soulmate หน้ากากคู่แท้ครับ โอ้ยแต่โดยรวมสนุกมากอยากให้ไปชมกันนะครับ